สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป สองทับสามทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะนักเรียนอ่าเราจะมาพบกันในเรื่องของอนิทานอีสปนะคะเป็นเรื่องของเด็กเลี้ยงแกะนะคะนักเรียนอาจจะฟังนิทานเรื่องนี้ หลายๆครั้งแล้วใช่ไหมคะอ่าวันนี้ก็จะเป็นตัวละครเกี่ยวกับแกะใช่ไหมคะอ่าและสร้างเรื่องราวกลายเป็นนิทานได้ด้วยนะคะสัตว์ต่างๆเนี่ยและตอนจบทุกครั้งก็จะแทรกข้อคิดเตือนใจเอาไว้ให้เราด้วยนะคะ
นิทานอีสปเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทุกเช้าเด็กเลี้ยงแกะจะต้องคอยต้อนฝูงแกะออกไปหากินที่เนินเขาทุกวัน หน้าที่ของเขาก็คือต้องนั่งเฝ้าแกะขณะกินอาหาร และป้องกันอันตรายจากหมาป่า เป็นอย่างนี้ทุกวันจนเขาเริ่มเบื่อหน่ายแต่วันนี้ขณะกำลังเฝ้าแกะอยู่นั่นเอง เขาก็พลันนึกอะไรแผลงๆขึ้นมาได้ แล้วเขาก็เริ่มแผนการของเขาทันที
ช่วยด้วยช่วยด้วย มีหมาป่าเข้ามา มันกำลังจะกินแกะแล้ว
เมื่อชาวบ้านได้ยินดังนั้น ต่างก็รีบคว้าอาวุธไว้ในมือ แล้วรีบวิ่งไปยังเนินเขา ด้วยกลัวว่าหมาป่าจะกินแกะไปจนหมด แต่เมื่อกลุ่มชาวบ้านวิ่งมาถึงเนินเขา กลับไม่พบหมาป่าแม้แต่ตัวเดียว เด็กเลี้ยงแกะแอบหัวเราะ และบอกกับชาวบ้านว่า
เอ เมื่อกี้หมาป่ามันก็ยังอยู่ตรงนี้นี่นา โอ้ย พวกท่านคงมาช้าไปละ สงสัยว่ามันคงจะวิ่งหนีไปแล้วแหละ ฮ่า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 
ชาวบ้านได้ยินดังนั้นได้แต่ยืนงง และรู้ว่าพวกตนนั้นถูกเด็กเลี้ยงแกะหลอกเอาเสียแล้ว ชาวบ้านต่างโมโหที่โดนเด็กเลี้ยงแกะหลอกให้เสียเวลาทำงาน เดินโกรธลงจากเนินเขาไปทั้งหมด ส่วนเจ้าเด็กเลี้ยงแกะนั้นได้ใจและสนุกกับการที่ชาวบ้านหลงเชื่อตนเองซึ่งเป็นเพียงแค่เด็ก หลังจากนั้น เจ้าเด็กเลี้ยงแกะก็ยังคงหลอกชาวบ้านซ้ำอีกถึง สองถึงสาม ครั้ง จนวันหนึ่งที่เด็กเลี้ยงแกะกำลังเฝ้าแกะอยู่เช่นเคย จู่ๆก็มีหมาป่าออกมา วิ่งไล่จับแกะเข้าจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะจึงรีบตะโกนบอกความจริงแก่ชาวบ้าน
ช่วยด้วยช่วยด้วย มีหมาป่ามาจับแกะกิน คราวเนี้ยมีหมาป่าจริงๆนะ ไม่ได้หลอกแล้ว
แต่ไม่ว่าเขาจะตะโกนจนเสียงแหบแห้งเพียงใด คราวนี้ชาวบ้านกลับไม่มีใครสนใจเขาแม้แต่เพียงคนเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่มักหรือชอบพูดโป้ปดมดเท็จ เมื่อถึงคราวพูดจริงก็ยากที่จะมีใครเชื่อ
คติสอนใจจากเรื่องเด็กเลี้ยงแกะในวันนี้นะคะ ก็คือว่าการที่เราจะพูดมดเท็จโกหกเป็นครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแรกนะคะ อาจจะไม่มีใครเชื่อแล้วนะคะ เมื่อเวลาเราพูดความจริง เขาก็จะไม่เชื่อเราใช่ไหมคะ นี่เป็นการคติสอนใจให้นักเรียนเนี่ยจดจำเอาไว้นะคะ อย่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะคะ การพูดปดไม่ดีนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำใบงานหนึ่งใบนะคะ เกี่ยวกับ คติสอนใจนะคะ ให้นักเรียนเขียน คติสอนใจเตือนใจเอาไว้นะคะหนึ่ง หนึ่งเรื่องนะคะของเด็กเลี้ยงแกะ แล้วก็วาดตัวแกะให้ครูด้วยนะคะ อ่าอย่าลืมนะคะ ส่งวันจันทร์หน้าก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ